ngngonly chanel ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิว เอ่อ ก็ไม่ใช่นะครับ เป็นคลิปทดสอบคุณภาพนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อครั้งที่ผ่านมานะ ผมได้ไปเดินในงาน บี บี กันโชว์นะครับ ที่ เอ็ม บี เค Hall เนาะ ไปเดินในส่วนของบูธ ไอ ซี เอส นะครับ เขานำเจ้าตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาจำหน่าย พอเห็นปั๊บผมก็เลย เฮ้ย มันคืออะไรวะ มันเคยเห็นผ่านๆตาอยู่นะ ก็เลยเกิดความสงสัยขอเอามาทดสอบหน่อย ซึ่งการทดสอบครั้งนี้นะครับ ผมจะทดสอบเปรียบเทียบกับจารบีที่ผมใช้ประจำเลย ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Super Lube ต้องบอกก่อนนะครับ ผมคงไม่สามารถสรุปได้นะครับ ว่าผลิตภัณฑ์สองตัวนี้มันมีอะไรที่แบบดีกว่ากัน หรืออันนี้ดีกว่า อันนั้นดีกว่า ผมคงไม่ได้ทำในในแง่นั้นนะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์สองตัวนี้มันก็มีข้อดีข้อสังเกตเป็นของตัวมันเองอยู่แล้วครับ ทีนี้มาดูตัวนี้ก่อนครับ อันนี้ Super Lube ผมจะใช้อยู่ประจำอยู่แล้ว ตัวประจำใครๆก็น่าจะรู้จักกันดีครับ อันนี้ราคาถ้าซื้อในออนไลน์ก็อยู่ที่ราวๆสามร้อยนิดๆ ปริมาตรที่ได้ถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า มิลลิลิตร ใช้ประจำรู้ดีว่ามันเป็นยังไง ใครๆก็รู้จักหรือว่าใช้กันประจำอยู่แล้วครับในในสายช่างที่เขาใช้กัน ส่วนที่ผมสนใจก็คือเจ้าตัวนี้ อันนี้ผมได้มาในงานในบูธของ ไอ ซี เอส นะครับ ราคาโปรโมชั่นนะ วันนั้นโปรโมชั่นอยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบห้า นะ ถ้าผมจำไม่ผิดโปรโมชั่นนะครับ ปริมาตรที่ได้อยู่ที่ สาม มิลลิลิตร ผลิตโดย Make in ไต้หวันนะครับ ส่วนสิ่งที่น่าสนใจของมันนะก็คือขนาด อันนี้มันพกพาง่าย อันเนี้ยผมชอบที่มันพกพาง่าย เพราะว่าเราบางทีเราต้องออกไปทำงานหน้าข้างนอกเนาะ นอกพื้นที่อย่างเงี้ย นอกข้างนอก พกพาเงี้ยมันก็มันก็ง่ายแหละ ดีเลยแหละ แล้วใช้งานมันก็ง่ายอีกแหละ เพราะว่ามันเป็นแบบพู่กันนะครับ คือมันเป็นแบบพู่กันเลย เปิดฝาปุ๊บ มันเป็นแบบพู่กันใช่ไหม ปิดตูด ทาทาทา ปืดปืดปืด ปิดฝากลับเก็บ ถ้าคุณไม่โชคร้าย มันเล็กเกินไปจนทำหายก็หายก็ต้องซื้อใหม่ นี่คือข้อแตกต่างอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยครับ ก็คือปริมาตรและราคา ผมคงไม่ได้ไปตำหนิอะไรนะ เพราะว่าคุณภาพหรือราคาเนี่ย ก็แล้วแต่คุณจะเลือกใช้ คุณอาจจะชอบใช้แบบนี้ก็ถนัดถนัดถือเต็มมือ หรือคุณจะชอบแบบพกพาง่ายๆ ก็แล้วแต่คุณไปลองเลือกใช้กันดูนะครับ ส่วนของผมเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดู ว่ามันเป็นอย่างที่เขา
นี่คือไขมันไขน้ำมันก็เอ่อภาษาไทยเราเรียกจารบีฮะคล้ายๆอย่างนั้นใช่ครับ
อ๋อ จาระบีอ๋อ
ก็คือเป็นเอ่อจารบีซิลิโคน แต่ว่ามันไม่ใช่ซิลิโคนอย่างเดียวมันผสมสูตรหลายสูตรมาก ก็คือจะทำให้เนี่ยมันยิ่งร้อนยิ่งลื่น
อืม อ๋อ
นั่นหมายความว่าปืนเราอ่ะถ้าเราทาจารบีตัวนี้ไว้แล้วปุ๊บเนี่ยยิ่งใช้งานเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็ยิ่งลื่นขึ้นเรื่อยๆ คือเขาออกแบบมาให้ใช้งานง่ายด้วยฮะก็คือหมุนตรงท้ายตัวกรีซหรือจารบีเนี่ยก็จะออกมาที่ปลายตรงนี้เราก็ใช้ป้ายได้เลย เข้าซอกเข้าอะไรก็จะสะดวกครับ
อืม การทดสอบในรอบนี้นะครับง่ายๆนะครับรอบแรกเนี่ยผมจะเปิดกีขึ้นมาแล้วก็ทำการหยอดเจ้าจารบี Super Lube ที่ผมทำประจำเนี่ยผมใช้ประจำเนี่ยตัวนี้ดู แล้วก็วัดในเรื่องของเสียง ผมจะเทียบไปดูนะว่าเสียงมันแตกต่างออกไปไหมเมื่อไม่มีจารบีแล้วใส่จารบี Super Lube เสียงต่างออกไปไหมความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับว่ามันมีอุณหภูมิต่างกันไปไหมระหว่างมอเตอร์และเสื้อเกียร์ถ้าวัดได้นะครับผมจะวัดให้ดูว่ามีอุณหภูมิที่แตกต่างกันอย่างไร หลังจากนั้นผมจะล้างเสื้อเกียร์ออกใหม่หมด แล้วก็หยอดเจ้าตัวจารบีตัวนี้ครับ 4uantum เพื่อเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างความแตกต่างระหว่างจารบี Super Lube กับเจ้าจารบี 4uantum ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบันทึกเสียงเก็บไว้ก่อนนะครับว่า ขณะที่ยังไม่ได้ติดตั้งจารบีไม่ทาจารบีเลยเนี่ยเสื้อเกียร์มีเสียงประมาณไหนนะครับ ด้านบน ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านบน โอเคครับ เสียงที่ได้ขนาดที่ยังไม่ได้ใส่จารบีก็จะเป็นประมาณนี้นะ
Nope.
โอเคครับ เดี๋ยวไปทดสอบกันเลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง เพื่อทำคลิปวิดีโอดีๆ ต่อไป โอเค ไปเริ่มกันเลย อ่า เจ้าตัว 4uantum จารบี เดี๋ยวผมลองแกะเลยนะ มันมีซีลให้แกะตรงนี้นะครับ อึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อย ประมาณนี้ อ่า ส่วนหัวก็จะเป็นแบบพู่กันนะครับ เป็นขนแบบนิ่มๆ แล้วก็ตรงปลาย เปิดได้ไหมอ๋อ หมุนได้เลย มาดูพร้อมกันนะครับ อืม เวลาหมุนก็จะมีกิ๊ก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 นิดนิด สังเกตที่หัวพู่กันนะนะเริ่มมีสีส้มๆแซงขึ้นมาแล้วครับ โดยการหมุนตามเข็มนะ อ่าเห็นครับจารบีเริ่มไหลมาแล้ว เห็นไหม โอเคใช้ง่ายแบบนี้นี่เอง อ๋อตรงกลางมันจะเป็นหลอดส่งจารบีออกมานะครับ เราหมุนโดยการหมุนตามเข็ม ใช้เท่าไหร่ก็หมุนเท่านั้นพอ โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มใช้กันเลย ผมจะทาไปที่แบริ่งก่อนเลย โอเคก็จะประมาณนี้ครับวิธีใช้ก็ค่อนข้างง่ายนะเปิดฝาด้านหน้าแล้วก็หมุนเกลียวตามเข็มนาฬิกานะครับ เจ้าตัวไส้จารบีก็จะออกมาจากหลอดตรงกลางนะ มาที่ปลายพู่กัน เราก็ทาได้เลย ก็ง่ายดีนะ ปริมาณ สามมิลลิลิตร เดี๋ยวลองมาทากับเฟืองดูว่ามันจะง่ายไหม ถ้าเราสังเกตให้ดีๆนะครับที่ขอบของฟันเฟืองเนี่ย จะมีความเงาที่รอบๆเนี่ยปลายฟันเนี่ย เป็นวงนะครับแต่ว่าไม่เสมอกันเห็นไหมด้านนี้โดนน้อย ด้านนี้โดนเยอะ
Nope.
สังเกตไหม เนี่ยครับอันนี้คือ อ่าความ error ของฟันเฟืองครับที่มัน ไม่มีคุณภาพ มันก็เลยจะเกิดการแกว่งเล็กๆน้อยๆ ทำให้เกิดเสียงลั่นภายในเสื้อเกียร์ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ปลายฟันเนี่ยเงาเงาเลย แต่ส่วนนี้ไม่เงา ตรงนี้ไม่เงา ด้านนี้เงา ถ้าในคลิปวิดีโอ assembly ที่ผมซ่อมอุปกรณ์นะครับจะเห็นว่าผมจะเอาตะไบ ขัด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  ขัดปลายฟัน เพื่อช่วยอ่า เพื่อช่วยเรื่องนี้ครับของการแกว่งของเฟือง มันค่อนข้างใช้ง่ายนะเพราะว่ามันเล็กแล้วก็จุดที่เราจะจี้ไปเนี่ยคือ มันขนาดพอๆกันเฟืองกับปลายพู่กันเนี่ย พอมันเริ่มไม่ติดแล้วก็หมุนเพิ่มอีกรอบหนึ่ง ครึ่งรอบ เพื่อความสบายใจ เดี๋ยวมาทดสอบประสิทธิภาพครับ หลังจากที่ทำการหยอดจารบี Quantum ลงไปแล้ว ว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่เท่าที่ใช้นะก็ค่อนข้างใช้ง่ายนะ มันเป็นแบบพู่กันมันเล็กๆแหลมๆนะ ก็เข้าถึงจุดที่ เราอยาก เข้าถึงได้ง่ายนะ ก็โอเค ขนาดกระทัดรัดใช้งานง่าย ผิดนิดๆจึบเก็บ โอเค เรามาดูประสิทธิภาพกัน ทีนี้บอกก่อนครับ อ่า เสื้อเกียร์ตัวเนี้ยผมมีการแก้ไขอย่างหนึ่ง พอดีผมเจอพบว่าบูทตัวล่างของเฟืองล่างเนี่ย มันหลวมมันหลุดจากตำแหน่ง
Nope.
ถ้าถ้าใครจำคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะครับ ที่ผมสอนการติดตั้งเฟืองนะ ที่เสียงมันแวดแวดแวดนะครับ ที่ผมเคยบอกไว้ว่าเฟืองกลางเฟืองล่างน่าจะคบกันมากไป โอเค อันนี้ผมแก้ปัญหาอันนั้นแหละ ทีนี้เสียงต้นคลิป กับเสียงตอนนี้อาจจะต่างกันเยอะเลย แต่ก็ไม่เป็นไร รอบนี้เราจะมาทดสอบเสียงเกี่ยวกับเจ้าตัวจารบี Quantum กับเจ้าตัวจารบี Super Lube นะครับ ว่าให้เสียงที่แตกต่างกันไหม แล้วก็อุณหภูมิที่เกิดขึ้น เดี๋ยวผมจะลอง test ด้วยเวลา หนึ่ง นาทีนะครับ และช่วงเวลาที่ สิบสี่ และช่วงเวลาที่ สี่สิบ วิถึง หกสิบ เนี่ย ผมจะลั่น auto ยาวนะครับ มาลองดูกันว่าอุณหภูมิจะมีความแตกต่างกันไหม เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนนะ อันนี้ semi เสียงนิ่มขึ้นเยอะ โอเค auto นะครับ ทดสอบเหมือนเดิมครับ เสียงด้านบนด้านข้าง auto ด้านบน เสียงค่อนข้างโอเคนะ โอเค เดี๋ยวไล่ auto ยาวนะครับ โอเค ครบหนึ่งนาทีหกสิบวิ <coughs> มาลอง test ลองจับอุณหภูมิกันดูว่ามันจะมีผลอะไรไหม มีอุณหภูมิเท่าไหร่ สามสิบหกจุดแปด สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง สามสิบหกจุดเจ็ด สามสิบหกจุดหก เสื้อเกียร์ สามสิบหกจุดสาม สามสิบหกจุดสี่ สามสิบหกจุดหก อ่ะเจอแล้ว สามสิบแปดจุดสอง สามสิบแปดจุดสอง นะ เอ้ย เออ สามสิบแปดจุดห้า นะ สามสิบเจ็ดจุดสี่ สามสิบเจ็ดจุดแปด สามสิบเก้าจุดสอง สามสิบเก้าจุดสาม อุณหภูมิมันเพิ่งขึ้น ความร้อนมันเพิ่งขึ้นมาจากมอเตอร์นะ ขึ้นมาที่กิฟมอเตอร์นะครับ สี่สิบ สามสิบแปด มีแตะสี่สิบ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับอุณหภูมิ มันอาจจะชี้วัดอะไรไม่ได้ชัดเจนนะครับ แต่ว่าอยากให้ดูถึงความ ลื่นไหลเผื่อมันจะมีการเปลี่ยนแปลง ทีนี้ผมมาลองดูเรื่องของ ความกระชับ ความดิ้น หรือว่าความลื่นไหลมาฟังกันดูอีกที ผมจะให้ดูว่าเสื้อเกียร์มันดิ้นประมาณไหนนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเสื้อเกียร์ชุดเกียร์ที่หยอดเจ้าตัวจารบี Quantum เดี๋ยวมาดูข้อเปรียบเทียบเมื่อเราหยอดจารบี Super Lube มาดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะล้างจารบีออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็หยอด Super Lube ดู ว่าจะมีเสียงแตกต่างกันไหม อุณหภูมิจะแตกต่างกันไหม ต่อไปผมก็จะมาทาจารบี โดยใช้เจ้าตัว Super Lube นะครับ วิธีการก็จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เรื่องของความสะดวก ทีนี้ก็ตาของเจ้าตัวจารบีซุปเปอร์ลูปแหละ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบหลักๆที่มันจะวัดได้ก็คือเรื่องของเสียงนั่นแหละ แล้วก็ นู่นนี่นั่นอุณหภูมิ เดี๋ยวจะลองวัดดูว่ามันจะเห็นค่าอะไรแตกต่างกันไหม มาลองกันเลย semi เดี๋ยวผมจะลองหนึ่งนาทีเหมือนกันนะ Auto โอเค auto ยาวตั้งแต่วินาทีที่สี่สิบนะครับ โอเค ประมาณนี้ อุณหภูมิ โอเค ลองวัดอุณหภูมิกัน วัดแบบ body ทั่วไปนะ สามสิบเจ็ดจุดหก สามสิบหกจุดเจ็ด สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง สามสิบเก้าจุดหก สามสิบหกจุดห้า สามสิบหกจุดสี่ อ่ะ ขึ้นมาสี่สิบเอ็ดละ สี่สิบเอ็ดละ สี่สิบเอ็ดจุดห้า สามสิบเจ็ดจุดหก สามสิบเก้าจุดหนึ่ง อุณหภูมิมันเริ่มซึมมาจากกิบ อุณหภูมิ อุณหภูมิมันเริ่มขึ้นมาจากมอเตอร์นะครับ มาที่กิบมอเตอร์ละ มาที่กิบมือละ สามสิบเก้าจุดเก้า สามสิบหกจุดแปด สามสิบแปดจุดสอง สี่สิบเอ็ดจุดสอง อุณหภูมิที่บอร์ด สามสิบเจ็ด อ่ะ ล้นละ หายไปละ สี่สิบสองจุดแปด สี่สิบสองจุดหก สามสิบแปดจุดเก้า สี่สิบเอ็ดจุดสอง ประมาณนี้ครับ ก็ลองโดยคร่าวๆนะ มัน มันอาจจะไม่ชัวร์ไม่อะไรหรอก แต่ว่า แต่ว่ามันก็น่าจะพอแบบ ให้ ให้เห็นอะไรได้บางอย่างครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับการทดสอบเปรียบเทียบ อ่า battle นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นนะครับ ระหว่างจารบีสองตัว อ่า ตัวที่ชูโรงก็คือที่เราพูดถึงหลักๆคือวันนี้ก็คือ ควอนตัมนะครับ ตัวนี้ ปริมาตร สามมิลลิลิตร ราคาโปรโมชั่นที่ได้จากในงาน สองร้อยห้าสิบห้า บาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดต้องขอโทษด้วย ใช้งานง่าย พกสะดวก หมดปุ๊บ บิด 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 จารบีขึ้นมา ถูถู ปืด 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 ใช้งานง่าย พกไปทางไหนก็ดีครับ อันนี้คือข้อดีมาเลย จุดเด่นเลย ส่วน Super Lube ก็ปริมาณให้เยอะ ถ้าจำไม่ผิดจะ แปดสิบห้ามิลลิลิตร ราคาก็ สามร้อย นิดๆ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรือว่าจะสนับสนุน หรือว่าจะสนับสนุนช่องก็ยินดีนะครับ ในการกด Super Thanks นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเอาอะไรมารีวิว เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนข้อสรุปผมคงไม่ขอพูดแล้วกันนะครับ ว่าอันไหนดีกว่าอะไร เพราะว่าให้คุณคุณไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับ โดยเรื่องเสียงอุณหภูมิก็เป็นส่วนหนึ่ง ราคา รูปร่างลักษณะขนาด การใช้งานที่สะดวกต่างกัน ลองไปตัดสินใจกันเองครับ ถ้าสนใจก็ไปลองหาซื้อกันนะ ควอนตัมตัวนี้ก็โอเคนะ ผมถามผมชอบไหมผมก็ชอบนะ มันง่ายพกพาสะดวกใช้งานง่าย ใช้งานง่ายดี ไม่มีกลิ่นทั้งคู่นะครับ ถือว่าดีไม่แพ้กัน ผมแค่ทำให้ดูแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ